สวัสดีครับ มาต่อตอนที่ 4 ครับ การสร้างหน้าแสดงรายละเอียดการสั่งซื้อ ในตอนที่ 4 จะพา Query ข้อมูลมาแสดงในตารางนะครับผมเรากลับไปที่ order detail ของเรานะครับ และมาตรง query ตรงนี้ครับ นี่ครับ ในการ query ข้อมูลนะครับ ให้เรากลับไปดูที่ database ก่อนนะครับ ตอนที่เรามีการบันทึกข้อมูลการสั่งซื้อนะครับ เราจะบันทึกเข้าไป 2 ตารางด้วยกัน ก็จะมี order underscore head นะครับ เอาไว้เก็บรายละเอียดการสั่งซื้อว่าใครเป็นคนสั่งซื้อสั่งซื้อเมื่อไหร่นะครับ ที่อยู่ในการจัดส่งสถานะสลิป และก็การแจ้งเลข EMS ต่างๆ เราจะเก็บไว้ใน order head ส่วนรายละเอียดการสั่งซื้อครับ เราจะเก็บไว้ใน order detail นี่ครับ order underscore detail นะครับ ซึ่งเอาไว้เก็บว่า order ID นะครับ หรือว่า o underscore id 1เนี่ย มีสินค้า ID ที่เท่าไหร่บ้าง สั่งซื้อจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ราคารวมเท่าไหร่นะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะมา query ตารางที่เกี่ยวข้องนะครับในการสั่งซื้อนะครับผมเรากลับไปที่ query ของเรานะครับ ตรงนี้ครับ ตัวแปร query ครับ ผมขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับ เป็นนะครับ query cart detail นะครับ ชื่ออาจจะยาวนิดนึงนะครับ หรือคุณจะใส่เป็นชื่อสั้นๆก็ได้ แต่คุณต้องเข้าใจว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็เรียกไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับผมquery cart detail นะครับ select star from อะไรพวกนี้ครับ ผมขอ enter ลงมาอีกบรรทัดหนึ่งให้ดูง่ายๆนะครับ ตารางที่เกี่ยวข้องประกอบไปด้วย 3 ตารางด้วยกันนะครับ 3 ตารางด้วยกันเราจะมาเริ่มทำตารางแรกก่อนแบบง่ายๆนะครับ ก็คือตาราง order detail นะครับ ผมเอาไว้แสดงรายการก่อนนะครับ แล้วก็จะมีการไป inner join กับตาราง order head และก็ตาราง product นะเพื่อแสดงว่าสินค้าชื่ออะไร รูปภาพสินค้า ราคาต่อหน่วยนะครับผมมาเริ่มครับ select star from นะครับ from ผม enter ลงมา where ก็ enter ลงมานะครับ ให้ดูง่ายๆนะครับผมselect star ผมลบทิ้งไปก่อน ตารางแรกนะครับอย่างที่บอกก็คือ order detail นี่ครับ เราสามารถดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ คัดลอกครับ และไปที่ SQL วางครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อตารางให้สั้นลงครับ as เป็น ddoc นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมต้องเปลี่ยนชื่อตารางนะครับผม แล้วก็ where ครับ เราจะ where ด้วย คอลัมน์นี้ครับ o underscore id ครับ เป็น order id นะครับ นี่ครับ ให้รู้ว่าเรากำลังจะเรียกดู order id ที่เท่าไหร่นะครับผม o underscore id นะครับ ยังไม่ต้องส่งค่าอะไรมา เราใส่เงื่อนไขเข้าไปตรงๆครับ ก็คือเท่ากับ 1นะครับ เพราะว่า OID เท่ากับ 1 นะครับ เห็นไหมครับ มีรายการนะครับ1 2 3 4 รายการนะครับ มีรายการสั่งซื้อทั้งหมดนะครับ มีสินค้าทั้งหมด 4 รายการนะครับ o underscore id เท่ากับ 1 นะครับ อันนี้เป็นข้อมูล demo เข้ามาในระบบของเรานะครับ อันนี้ก็คือต้องมีการไปสั่งซื้อก่อนนะครับ ถึงจะได้ข้อมูลตัวนี้ออกมานะครับอ่ะ select star from นะครับselect แล้วก็ from order underscore detail as เป็น ddoc นะครับ แล้วก็ o underscore id เท่ากับ 1 ซึ่ง o underscore id มาจากตารางไหนครับ ก็มาจากตาราง order detail ซึ่งเราเปลี่ยนชื่อเป็น ddoc แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องอ้างอิงชื่อตารางด้วยครับ ก็คือ ddoc จุดนะครับผม นี่คือเหตุผลที่ต้อง as เป็น ddoc นะครับ หรือว่า as เป็นชื่ออื่นก็ได้ เป็น abc ก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เหตุผลที่ต้อง as เพราะว่าเวลาเราจะเรียกใช้คอลัมน์ต่างๆนะครับ เราจะใช้ ddoc จุดเราก็ได้เลย แต่ถ้าคุณไม่มี as แบบนี้สมมติว่าคุณ select จากตารางนี้มาเลยนะครับ เวลาเราไป select หรือว่าไปใส่เงื่อนไขต่างๆ คุณจะต้องใส่ชื่อตารางแล้วก็จุดในชื่อคอลัมน์ ซึ่งได้ไหม มันได้ครับ แต่มันยาวครับ โค้ดมันรกครับ เพราะฉะนั้นผมเลยต้องพา as เป็น ddoc แบบนี้ แล้วก็ where ก็คือใช้ ddoc d แทนด้วยชื่อตารางเลยนะครับ ddoc แทนด้วยชื่อตาราง แล้วก็จุดในชื่อคอลัมน์ที่เราจะเอามา select หรือว่าสร้างเงื่อนไขนะครับ ต่อไปครับข้างบนครับ เราจะเอาตาราง ddoc มาทุกคอลัมน์ select เราจะใช้ d dot แล้วก็ star แบบนี้นะครับ อันนี้คือส่วนของ query ต่อไปครับตรงนี้ครับ เปลี่ยนจาก query เฉยๆเป็น result rs cart detail อาจจะชื่อยาวนิดนึงนะครับ คุณก็สามารถไปเปลี่ยนได้ว่าอยากจะใช้ชื่อตัวแปรว่าอะไร rs cart detail นะครับ เท่ากับ mysqli query ตัวแปร con แล้วก็ sql ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เราเปลี่ยนเป็นชื่อนี้แล้ว แล้วก็คัดลอกมาใส่นะครับ แล้วก็อีกนิดนึงครับ ตัวแปร con นะครับ conn ตัวนี้มันมาจากหน้าบ้าน ซึ่งหน้าบ้านของเรานะครับ มีการเรียกใช้ไฟล์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อ database ชื่อไฟล์นี้ครับ condb แต่ชื่อตัวแปรเราใช้ว่า con conn ใช่ไหมครับ แต่ระบบหลังบ้านครับ ที่เป็นส่วนของสมาชิกหรือว่าของ PHP Part 1นะครับที่เป็นระบบแคตตาล็อก เราก็ใช้ไฟล์นี้ครับ เราใช้ไฟล์นี้นะครับ Condb เหมือนกันครับ แต่ชื่อตัวแปรที่เราใช้คือ condb ครับนี่ครับ เราใช้ชื่อตัวแปรนี้นะครับ ใครมีเวลาว่างเปลี่ยนให้เหมือนกันก็ใช้ให้เหมือนกันก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ไฟล์เดียวกันก็ได้นะครับ มีเวลาว่างก็ไปนั่งทำนะครับแต่ถ้าเอาตามผมไปก่อนนะครับ เราก็ต้องอ้างอิงให้ถูกต้องครับว่า ตอนนี้เราอยู่ระบบหลังบ้านนะ ระบบหลังบ้านใช้ condb นะ ระบบหน้าบ้านใช้ con conn นะครับผมนะครับ จากนั้นครับตัวแปร row ตรงนี้ครับ เราก็เปลี่ยนเหมือนกัน ป้องกันการไปชนกับไฟล์ที่เราได้ include มาข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนเป็น row detail นี่ครับ row detail มาจากไม่ใช่ query คือมาจากตัวแปรตัวนี้นะครับนี่ครับนี่ครับใส่ให้ถูกต้องนะครับ ต่อไปครับ ตัวแปร total ยังต้องใช้อยู่เท่ากับ0ไปก่อน เรามาจัดการ for each ของเราต่อครับ for each นะครับ เอาตัวแปรตัวนี้มาครับ rs cart detail แล้วก็ as เป็นชื่อใหม่ก็คือ row นะครับผม เพราะว่าภายใต้ for each เรามีการ echo row ไว้แล้วนะครับ ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยน หรือว่ามันไม่ชนกับที่อื่นแน่นอนนะครับ เราสามารถใช้ row ได้เลย เห็นไหมครับ อันนี้เรียกภาพสินค้ามาแสดง เรียกราคาสินค้ามาแสดงนะครับ เดี๋ยวเราต้องจอยกับตาราง table อีกตาราง product อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปครับเมื่อเปิด for each แล้ว เราก็ต้องลบคอมเมนต์ปีกกาปิดตรงนี้ออกด้วยนะครับผม จากนั้นครับ save แล้วก็ refresh นะครับทำทีละสเต็ปค่อยๆไปนะครับ รายละเอียดมันเยอะมากนะครับsave refresh เห็นไหมครับผมตารางนะครับ แสดงตามจำนวนข้อมูลที่มีแล้วนะครับนี่ครับเรา SQL นิดนึงครับ where OID เท่ากับ 1 นะครับ จะให้ดูว่า order ID เท่ากับ1นะครับ มีรายการอะไรบ้างเห็นไหมครับ มี 4 รายการนะครับนะครับ full total นะครับ ได้ 4 รายการ เห็นไหมครับ รายการตามนี้เลยนะครับ แต่เหตุผลที่ยังไม่มาแสดงนะครับ เป็นเพราะว่าเห็นไหมครับ แสดงข้อมูล 4 อ่านครบแล้วแต่ข้อมูลยังไม่มาแสดงเป็นเพราะว่า รูปภาพสินค้าเราเก็บไว้ในตาราง tbl_prd ชื่อสินค้าเราก็เก็บไว้ในตารางที่ชื่อว่า tbl_prd ราคาสินค้าเหมือนกันนะครับ แต่จำนวนครับ เราจะเปลี่ยนให้เรียกใช้งานได้เลย แล้วก็ราคารวม เพราะว่ามันอยู่ในตาราง order detail เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ d underscore qty คือจำนวนการสั่งซื้อ d underscore subtotal คือราคารวมสินค้าต่อ 1 รายการนะครับผมเพราะฉะนั้นเราสามารถแสดง 2 คอลัมน์นี้ได้ก่อนนะครับอ่ะมาในส่วนของ ตัวนี้ครับที่เป็นจำนวนนะครับจำนวนครับ เราไม่จำเป็นต้องแสดงเป็น input แบบนี้แล้วนะครับ เป็นฟอร์มแล้วนะครับอ่ะนี่ครับ เราแสดงเป็นตัวเลขได้เลย เพราะว่าเราไม่ต้องส่งค่าฟอร์มจากที่นี่ไปที่ไหนต่อแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ เราสามารถ echo เป็นข้อมูลธรรมดาได้เลยนะครับอ่ะผมลบทิ้งไปเลย แล้วก็อ่ะนี่ครับ ลบทิ้งไปเลย แล้วก็คัดลอก ที่เป็นราคามาครับอ่ะนี่ครับ จากนั้นครับเราก็เปลี่ยนชื่อคอลัมน์ครับ จาก p price เป็น d underscore q ty นะครับ ถามว่ามาจากไหน มาจากตารางนี้ครับ เห็นไหมครับ d underscore qty อ่ะนี่ครับ save แล้วก็ refresh ดูเห็นไหมครับจำนวนมาแล้วครับ ต่อไปครับเป็นราคารวมนะครับ ราคารวมอยู่ในคอลัมน์ที่ชื่อว่า ddoc underscore subtotal นะครับ เราก็เรียกมาใช้งานได้เลยนะครับใส่แทนตัวแปร sum ตัวนี้นะครับคัดลอกตัวนี้มาก่อนนี่ครับคัดลอกมาก่อนแล้วก็มาวางแทนตัวแปร sum แล้วก็เปลี่ยนชื่อของคอลัมน์ครับเป็น d underscore subtotal นี่ครับ เรียกชื่อคอลัมน์ให้ถูกเท่านั้นเองนะครับผม save แล้วก็ refresh เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับผมต่อไปแสดงราคารวมทั้งออเดอร์ก่อนนะครับ การแสดงราคารวมทั้งออเดอร์นะครับ มันคือตัวแปร total นะครับ ซึ่งตัวแปร total นะครับ เราต้องไปหาผลรวมครับ อยู่ใน for each นะครับ เราใช้วิธีนี้ครับ ตัวแปร total นะครับ บวกเท่ากับ subtotal ตัวนี้ครับ เอามาเลยครับ นี่ครับบวกเท่ากับคอลัมน์ที่ใช้ในการเก็บราคารวมของการสั่งซื้อแต่ละครั้ง ก็คือนี่ครับคอลัมน์สุดท้ายนะครับนี่ครับราคาสินค้าคูณด้วยจำนวนก็จะได้ราคารวมของ 1 รายการออกมา แล้วก็เราจะเอาคอลัมน์นี้ครับนี่ครับทั้งคอลัมน์เลยนะครับ ก็คือคอลัมน์ที่ชื่อว่า d underscore subtotal มารวมกัน เราจะใช้วิธีการแบบนี้ครับ ตัวแปร total บวกเท่ากับ แล้วก็ row ชื่อคอลัมน์ที่เก็บราคารวมของการสั่งซื้อ 1 รายการ นะรายการสินค้า 1 รายการนะครับ คอมเมนต์ได้ครับ ราคารวม ทางออเดอร์ นี่ครับ คอมเมนต์ได้ นะครับ ข้างบนเรามีการประกาศนะครับ ตัวแปร total เท่ากับ 0 นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันแจ้งเตือน error เกิดขึ้น แล้วก็ด้านใน for each ครับ แล้วก็เอาตัวแปร total ครับ บวกเท่ากับคือการหาผลรวม ใน for each แล้วก็เรียกคอลัมน์ที่เราจะใช้ มาหาผลรวมกัน ก็คือคอลัมน์ที่เก็บราคารวมนั่นเอง ก็คืออย่างเช่น เอาราคาต่อหน่วยคูณด้วยจำนวนก็จะได้ราคารวมออกมา แล้วก็เราเอาราคารวมต่อสินค้า 1 รายการนะครับ มาหาผลรวมกันอีกทีนึง เพื่อหาผลรวมทั้งตะกร้าสินค้าหรือว่าทั้งออเดอร์นั่นเองนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีการ echo ตัวแปร total เรียบร้อยแล้วนะครับ save refresh ดูครับ เห็นไหมครับ มาแล้วครับราคารวม ทางออเดอร์นะครับ ในขั้นตอนต่อไปครับ สังเกตไหมครับ รูปภาพสินค้ายังไม่มาแสดง นะครับ สินค้ายังไม่มาแสดง นะครับ แล้วก็ราคา ต่อหน่วยก็ยังไม่มาแสดง นะครับ เพราะฉะนั้นครับ เราจะต้องมีการจอยกับตาราง Product นะครับผม เรามาจอยกันต่อนะครับ การจอยนะครับ เราจะไว้ต่อจาก from นะครับ ต่อจาก from นี่ครับ from แล้วก็ enter มาครับ เราใช้ inner join ครับ แล้วก็ เรียกตาราง สินค้ามาใช้งาน ตารางที่เก็บข้อมูลสินค้าเราใช้ชื่อว่า tbl_pid นะครับ กลัวพิมพ์ผิด ดับเบิลคลิก คัดลอกไปเลยครับ จากนั้นครับ แล้วก็มาวาง แล้วก็ as เป็น p poland แบบนี้ แล้วก็ on ครับ จะเอาคอลัมน์ไหนมาจอย ddoc จุดด้วย p underscore id d คือตาราง order detail นะครับ แล้วก็ จุดด้วยชื่อคอลัมน์ที่เราจะมาเทียบ นะครับวรรคเท่ากับ แล้วก็ p จุด แล้วก็ p underscore id นี่ครับผม เพราะว่าในตาราง product มี p underscore id เป็น primary key ครับ และก็ในตาราง order detail เรามีการเก็บ p underscore id ด้วยครับว่า ใน 1 order นี่ครับ มีการซื้อสินค้า ID อะไรบ้าง นะครับผมนี่ครับ จะได้เป็นคอลัมน์ในการอ้างอิงกัน แล้วก็เอาค่ามาเทียบกัน นะครับ ต่อไปครับ Inner join เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาคอลัมน์มาเทียบกันถูกต้องแล้วนะครับ การเรียกข้อมูลมาแสดงนะครับ การเรียกข้อมูลมาแสดงหรือว่าการ select นะครับ ในตารางนี้เราต้องการข้อมูลมาแสดงแค่ 3 คอลัมน์ด้วยกันของตาราง product นะครับ ก็จะมีภาพสินค้า มีชื่อสินค้า แล้วก็ราคาต่อหน่วย เพราะฉะนั้นเราห้ามใช้ select star from นะครับ เพราะว่าการใช้ select star คือการเอามาทุกคอลัมน์ แต่ถ้าตารางนั้นเอามาแค่ 2-3 คอลัมน์ หรือว่าไม่ได้ใช้ทั้งหมดให้ select by column นะครับผมมา select by column จากตารางสินค้ากันครับ ตารางสินค้าเราแทนค่าหรือว่าเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น p p o l a n เพราะฉะนั้นในส่วนการ select ครับเราคอมมาต่อจาก star ครับ p จุดนะครับ แล้วก็ไปดูครับว่าคอลัมน์ที่ใช้เก็บภาพของสินค้าชื่อคอลัมน์ว่าอะไรนี่ครับ คอลัมน์เก็บภาพสินค้าชื่อว่า p underscore img ครับเอามาใส่ก่อนนะครับคัดลอกมาใส่ทีละอัน ต่อไปครับ p จุดชื่อสินค้าเก็บเป็นชื่อคอลัมน์ว่าอะไร แล้วก็ไปดูครับนี่ครับ p underscore name นี่ครับ แล้วก็ p จุดด้วยคอลัมน์ที่ใช้ในการเก็บราคาต่อหน่วยครับ ก็คือ p underscore price นี่ครับ ดับเบิลคลิกคัดลอกไปครับ ป้องกันการพิมพ์ผิดนี่ครับ 3 คอลัมน์นะครับ pimg นะครับ pname แล้วก็ pprice นะครับ โดยมี p dot ด้วยนะ เป็นการอ้างอิงตารางนะครับว่าเราเรียกคอลัมน์นี้มาจากตารางไหนนั่นเองนะครับผมเซฟแล้วก็ refresh ดูครับ ว่าจะมีภาพชื่อแล้วก็ราคาต่อหน่วยมาแสดงแล้วหรือยังนะครับ refresh ครับเห็นไหมครับ ราคาต่อหน่วยมาแสดงแล้วครับนะครับ ราคาต่อหน่วยนะครับ แล้วก็ชื่อสินค้ามาแสดงแล้วครับ เหลืออะไรครับ เหลือภาพของสินค้า เราก็ไปดูครับว่าเราอ้างอิง path หรือว่าโฟลเดอร์ที่ใช้ในการเก็บภาพของสินค้าถูกต้องไหมนะครับ เพราะว่าตารางในไฟล์นี้ครับ ตารางนี้ครับ เราไป Copy มาจากระบบหน้าบ้าน ก็คือ confirm2.php เพราะฉะนั้น path ในการแสดงรูปภาพก็มีอาจจะผิดนิดหนึ่งนะครับเรามาไล่กันครับเห็นไหมครับ tag img src มันเข้ามาใน online product ซึ่ง เราไม่ต้องเข้ามาแล้วนะครับ เพราะว่าอะไร ตอนนี้เราเรียกใช้งานในโฟลเดอร์นี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องลบการอ้างอิงชื่อโฟลเดอร์นี้ออก นี่ครับ แล้วก็ให้เหลือแค่ pimg slash ก็พอ เพราะว่าอะไร pimg นะครับ คือโฟลเดอร์ที่ใช้ในการเก็บภาพของสินค้า นี่ครับ ซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ online product แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องอ้างอิง online product อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นี่ครับ โค้ดเหลือสั้นลงนะครับ โค้ดเหลือสั้นลงนะครับ Save refresh ครับนะครับ Save refresh นะครับ สินค้ายังไม่มาแสดงนะครับ ขอดูอีกรอบหนึ่งครับ save แล้วหรือยังนะครับนี่ครับ แล้วก็ refresh นี่ครับ ยังไม่มาแสดง ถ้ายังไม่มาแสดงแบบนี้ครับ ให้เราเช็คอีกทีหนึ่งครับว่า รูปภาพที่เรียกมานะครับ มันมีภาพสินค้าอยู่ไหมนะครับ มีภาพสินค้าอยู่ไหม โดยการที่เราไปดูครับว่า order ID 1 ครับ อันนี้คือพาเช็คเลยนะครับว่า order ID 1 มันเรียกสินค้าอะไรมาบ้างนะครับ มี 16 15 14 13 นะครับ เราก็ไปดูในตารางได้ตรงๆเลยนะครับดู 16 นะครับ มีภาพแล้วหรือยัง16 นะครับ คือ 1.jpg เห็นไหมครับ 15 ก็มีนะครับ คือเป็นภาพเดียวกันเลย แต่ทีนี้ถ้ามันไม่แสดงนะครับ ถ้าเช็คใน Database แล้วว่ามันมีชื่อภาพ แล้วก็เช็คในโฟลเดอร์แล้วนะครับว่าใน PMG ครับ มี 1.jpg เหมือนกันนี่ครับ นี่คือภาพสินค้า เพราะฉะนั้นครับ เรามาเช็คโค้ดเราอีกทีหนึ่งครับว่าถูกต้องไหมนะครับimage src นะครับ pimg slash ด้วย role p underscore mg นะครับ ซึ่ง p underscore mg เราก็ query มาเรียบร้อยแล้วนะครับ save refresh แล้วมันก็ยังไม่มานะเพราะฉะนั้นให้เราโฟกัสก่อนว่าตอนนี้เราเรียกไฟล์นี้จากโฟลเดอร์ไหนนะครับ จากโฟลเดอร์ไหนนะครับ วิธีเช็ค 1 เช็ค URL นี่ครับ เช็ค URL ตอนนี้เรามาใช้งานใน online product ถูกต้องแล้วนะครับ และยังเข้ามาในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า member อีกทีหนึ่งแล้วก็ค่อยเจอไฟล์ แล้วก็ค่อยเรียกไฟล์ order underscore detail มาใช้งาน เพราะฉะนั้นครับ ตอนนี้เราเรียกใช้งานในโฟลเดอร์ member แต่โฟลเดอร์ p underscore pimg ก็คือโฟลเดอร์นี้ครับ มันอยู่นอกโฟลเดอร์ member เห็นไหมครับ นี่ครับโฟลเดอร์ member แต่ PIMG อยู่นอกโฟลเดอร์ member มันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน เพราะฉะนั้นการอ้างอิงครับ เราต้องใช้จุดจุด slash เพื่อออกไปข้างนอก 1 ระดับนะครับ ออกไปข้างนอก 1 ระดับนะครับ จากนั้นครับ save แล้วก็ refresh ดูอีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับ ภาพสินค้ามาแล้วนะครับ เราสามารถคลิกขวาแล้วก็ inspect ตรงนี้เพื่อการตรวจสอบได้อีกทีหนึ่งครับคลิก inspect นะครับ จากนั้นครับนี่ครับ ปกติคลิกขวา inspect นะครับ ตัวเช็คเนี่ยมันจะอยู่ทางขวามือแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราอยากให้มันอยู่ด้านล่างเราคลิกจุด 3 จุดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกนี่ครับ dock to bottom มันก็จะมาอยู่ข้างล่าง จากนั้นนะครับเราคลิกตรงนี้ครับที่เป็น select an element นะครับ หรือว่า cursor ของเมาส์หรือว่าเป็น pointer ของเมาส์นะครับ คลิกเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็ไปคลิกตรงภาพสินค้านี่ครับ คลิกปั๊บนะครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกเลยครับว่า ภาพเราอยู่ path ไหนนี่ครับ เอาเมาส์ไปชี้มันก็ขึ้นภาพแสดง preview ให้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับ เราสามารถ query ข้อมูลนะครับ แสดงรายละเอียดการสั่งซื้อได้จากตาราง Order Detail เรียบร้อยแล้ว จากตาราง Product เรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปครับ เราต้องไปจอยกับตาราง Order Head ด้วยครับ เพื่อแสดงว่า Order ID นี้ครับ คือ Order ID ที่เท่าไหร่ และใครเป็นคนสั่งซื้อนะครับอ่ะนี่ครับ และสั่งซื้อเมื่อไหร่ และส่งไปที่ไหนนะครับ ส่งไปที่ไหน ซึ่งตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมพาทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ คลิปนี้จะได้ไม่ยาวเกินไปอ่ะโอเคนะครับ ในคลิปต่อไปก็จะพา Query เพิ่มเติมครับ แสดง Order ID แล้วก็แสดงรายละเอียดการสั่งซื้อก็คือ ส่งไปหาใครที่ไหน และก็วันที่มีการทำรายการนั่นเองนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ